สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับช่องที่สุ่ม skin ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาวันนี้ตี 5ทุกคนเนี่ยจะตื่นไปกระบี่อยู่แล้วก็เลยแบบอ่ะว่างๆแป๊บหนึ่งทำคลิปเปิดคอมครับ ทุกคนจะได้รู้ rate นะจะได้เจ็บให้ดูตามคอนเซปต์นะครับรีวิววงแหวนจอมสังหารครับเริ่มต้น25คูปองนะ ก็คือคัมภีร์แดงทุกคนแต่ว่ามันจะมีแพ็กการเล่นนะมันจะมีแพ็กการให้ซื้อนะโอเคเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูเจ็บให้ดูนะครับมันก็จะมี แพ็ค30แพ็ค40แพ็ค50เนี่ยทั้งหมดเนี่ย290บวกประมาณ410คูปองนะทุกคนก็มาโดนกันได้ที่ร้าน Gor Or For นะจ๊ะ โอเค แล้วก็อันนี้รีวิวไปแล้วนะครับ มาวิธีหาคัมภีร์แดงรอบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรมาให้อีกไหมนะ Premier Pass โอเคผมซื้อไว้พอดีนะชิ้นส่วนลูอี้นะครับเดี๋ยวไปแกะให้ดูนะว่าจะได้ตัว โอเคได้คัมภีร์มาด้วยก็ดีครับดีดีดี เอ้ยอย่างนี้ทำเป็นเล่นเผลอๆไม่แน่อาจจะคุ้มนะครับเพราะว่า มันมีชิ้นส่วนแบบนี้2อันถูกไหม ก็เป็นคัมภีร์10อันนะ แล้วก็คัมภีร์แดงอีก5อันนะครับโอ้โหราคารวมเกิน99นะแล้วถ้าสมมติว่าใครไม่มี skin เนี่ยคุ้มโอเคตัดสินใจถูกแล้วที่ซื้อนะครับเพราะว่าผมยังไม่มี skin ตรงนี้ด้วยนะครับ ID นี้มาไปดูคราวนี้เราไปดูว่าคัมภีร์แดงหาจากไหนครับก็ ซื้อแพ็คพวกนี้ครับแล้วเปิดแกะเอาเลยนะ มันก็อยู่ใน rate ที่ค่อนข้างซื้อได้ครับก็ดีกว่าเราซื้อราคาเต็มถูกไหม ซึ่งผมก็คงมีดองไว้บ้างแล้วแหละนะ แล้วก็คราวนี้เราไปดูร้านแลกเปลี่ยนครับว่ามันจะใช้ไงนะครับวันนี้โทเค็นเราเป็นเหมือนอะไรดำๆไม่รู้นะ แบบผลึกดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ skin เด่นๆก็จะมีมูราดไวโอนะครับ อ้อยนะทีรี่คลิกแน็กดีดอทนะฮะ ซิลยอนนะวันนี้ก็จะสุ่มจนกว่าจะได้24โทเค็นนะคิดว่าน่าจะเอายอนนะครับ หรือว่าเอาอ้อยดีนะ เอายอนแล้วกันนะครับโอเคไป ลุยครับ
俺が求めるの。
มึนนิดนึงนะอ๋อแล้วก็มีเรื่องแจ้งครับน่าจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะช่วงที่อยู่กระบี่นะกลับมาวันอาทิตย์นะจ๊ะ
The silence lets me listen to.
กลับมาวันจันทร์ จ้ะ มีเสียงจากแม่บ้านนะฮะโอ <laughs> โอเคไปลุย มึนอยู่ทุกคน นี่ก็สุ่มไปนะครับจนกว่าจะได้24โทเค็นนะลุย โอ้โห4โทเค็นเลยอ่ะเพื่อนคัดโอ้โหเกิน1โอ้โหตายแล้วตายแล้ว โอ้โห5ครับอันนี้ rate ปกตินะกว่าจะได้24กี่ร้อยคัมภีร์วะเนี่ย โอ้อ๋อโอเคอันนี้เริ่มมา rate ปกติแล้วนะครับ โอ้โห125คัมภีร์125คัมภีร์ได้มา17ครับจบไปเลยนี่จบไปเลย โอ้โหจบครับจบจริงนะ24ครับ สรุป ผมน่าจะใช้ไปสัก150คัมภีร์นะครับ แอบเจ็บเหมือนกันนะตอนแรกไม่คิดว่าจะขนาดนี้ฮะเดี๋ยวขึ้น rate ให้นะว่า สุ่มกี่ครั้งแล้วก็อัตราส่วน rate ของมันเนี่ยต่อการสุ่ม1ครั้งเท่าไหร่นะครับใครอยากได้อะไรก็ไปคูณกันเอาเองนะ โอเค ไปวันนี้ก็น่าจะแลก คิดว่ายอนกับอ้อยนะที่ไม่ค่อยวนมานะ อ้อยเนี่ยน่าจะมีกิจกรรมอื่นๆนะกล่องเกลิ่งนะยอนน่าจะไม่ค่อยวนนะครับส่วนทีรี่ที่ไม่แลกเนี่ยเพราะว่า ID เนี้ยผมจะเก็บไป Mystery Box ใช่ไหมแล้วในทีรี่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน list Mystery Box แล้วมันเป็น Legend 710 คูปองด้วยนะครับก็เลยไม่น่าจะตรงนั้นอ่ะน่าจะยอนนะครับไปลุย
ข้าจะหยุดความโกลาหลเหล่านี้ซะ
โอเค วันนี้ก็กิจกรรมก็หมดเท่านี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนกลางวันวันศุกร์เนี่ยกิจกรรมอะไรจะเข้านะแต่อาจจะไม่ได้รีวิวนะแต่ว่ากลับมาเดี๋ยวเก็บตกให้นะครับโอเควันนี้หมดครับทุกกิจกรรมครับก็ถ้าชอบก็ฝากกด ไลค์กด Follow กดอะไรทุกแอปนะครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้